สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ HONDA CRV สำหรับคันนี้รุ่น EHEV ES ขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ สีขาวแพลทินัม ราคา 1,601,000 บาท ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากสีขาวเป็นสีมุกนะคะ จะมีค่าสี 12,000 บาท รวมเข้าไปในราคารถค่ะ สำหรับคันนี้เป็นรถของลูกค้าเมย์นะคะ เตรียมส่งมอบเช้าวันนี้ 22 ตุลาคม 2566 โดยลูกค้าจะเดินทางมารับรถที่โชว์รูมค่ะ คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งอะไรกันบ้างเมย์พาชมกันค่ะ เริ่มต้นการจากภายนอกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M เกรด S Edition ค่ะ ลูกค้าเลือกบานหน้า 40% บานหลัง 40% ด้านข้าง 60% ค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็มนะคะ ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ 3M ข้อดีของฟิล์มเซรามิก 3M เกรด S Edition นะคะ มืดด้านนอกใสสว่างจากด้านในค่ะ กันความร้อนได้ดี ระบายความร้อนได้เร็ว อายุการใช้งานยาวนานค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้เคลือบเซรามิกด้วยนะคะ แพ็กเกจของ 3M ค่ะ ในแพ็กเกจจะมีทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะคะ ในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะใช้เวลาในการทำ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ลูกค้าสามารถกลับเข้ามาเคลือบเซรามิกซ้ำได้ที่ศูนย์ที่ซื้อรถนะคะ ที่โคราชฮอนด้าตรงข้ามตลาดเซฟวันค่ะ นัดหมายกับเมย์ก่อนล่วงหน้าได้ อีก 6 ครั้งที่เหลือเจอกันทุก 6 เดือนนะคะสำหรับก่อนส่งมอบรถเมย์จะทำให้เลย 1 ครั้งนะคะ โดยไม่ตัดแพ็กเกจค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังทำพ่นกันสนิมด้วยค่ะสำหรับแพ็กเกจของพ่นกันสนิมมีทั้งหมด 14 ครั้งนะคะทำซ้ำทุก 6 เดือนเช่นเดียวกัน 1 ครั้งเมย์ทำให้เลยก่อนส่งมอบรถ และไม่ตัดแพ็กเกจค่ะ ในแต่ละครั้งนะคะจะมีค่าบริการ 482 บาทต่อครั้งค่ะ นัดหมายกับเมย์ก่อนล่วงหน้าได้นะคะ ก่อนเข้ารับบริการทั้งเคลือบเซรามิกแล้วก็พ่นกันสนิมค่ะ คันนี้ติดตั้งเบ้ากันรอยมือจับประตูแบบโครเมียมของแท้จาก Honda ค่ะ ของแท้จะอยู่แค่ในหลุมในเบ้าแบบนี้นะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนจากการเปิดประตูนะคะ ติดให้ทั้งหมด 4 ประตูด้วยกันนะคะ ทั้งชุดมี 4 ชิ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ติดตั้งบันไดข้างของ CRV ของแท้ค่ะ บันไดข้างจะถูกติดตั้งที่ด้านข้างของตัวรถทั้งสองฝั่งนะคะ เมื่อติดตั้งแล้วนะคะ ก็สวยงามค่ะ แล้วก็สะดวกสบายเวลาก้าวขึ้นรถนะคะ ก็จะมีบันไดให้เหยียบก่อนนะคะ ทำให้ก้าวที่เราก้าวขึ้นรถสั้นลงนะคะ ขึ้นง่ายขึ้นค่ะ เป็นของแท้ของ Honda ติดตั้งที่ศูนย์นะคะ ด้านหลังคันนี้ติดตั้งคิ้วกันรอยกันชนหลังนะคะ เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ติดตั้งที่ด้านบนกันชนแบบนี้นะคะ เป็นของแท้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในคันนี้ยังติดตั้ง แผงครอบกันรอยขอบห้องสัมภาระท้ายนะคะ แบบโครเมียมค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ ที่จะเกิด เวลาใช้งานนะคะ บริเวณขอบห้องสัมภาระท้ายค่ะ ด้านในก็จะมีถาดท้าย หมอนรองคอ หมอนผ้าห่มที่หุ้มเบลนะคะ ด้านล่างมีชุดปะยางฉุกเฉินค่ะ ในรุ่นนี้จะไม่มีล้ออะไหล่นะคะ หากเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ก็สามารถโทรขอความช่วยเหลือจาก Honda ได้ค่ะ ที่เบอร์ 021111234 เป็น call center ช่วยเหลือฉุกเฉินนอกสถานที่ 24 ชั่วโมงค่ะ ด้านหลังมีไฟส่องห้องสัมภาระท้ายนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ 1 ตำแหน่งค่ะ โทนสีภายในเป็นโทนสีดำนะคะ ด้านบนหลังคาเป็นสีเบจค่ะ ในรุ่นนี้มีหลังคาสลูปนะคะ ประตูด้านหลังสามารถเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ พร้อมกับระบบแฮนด์ฟรีค่ะ ถ้ามีกุญแจอยู่ใกล้กับ ตัวรถนะคะ สามารถใช้เท้าสอดเข้าไปใต้กันชนแบบนี้นะคะ ประตูด้านหลังก็จะปิดให้เป็นการปิดแบบระบบแฮนด์ฟรีค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ ในรุ่น ES นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ 4 จุด มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าให้ 4 จุดค่ะ สปอยเลอร์ด้านหลังในรุ่น ES นะคะ จะเป็นสีดำดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ สามารถเลือกเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 และสูงสุดที่ E20 ความประหยัดสูงสุดของคันนี้นะคะ 20.8 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ประตูฝั่งผู้โดยสารด้านหลังเปิดได้กว้างตั้งฉาก 90 องศาแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นลงได้อย่างสะดวกนะคะ และขึ้นง่ายขึ้นถ้ามีบันไดข้างแบบนี้ค่ะ สามารถก้าวขึ้นได้เลยนะคะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ มีช่องจ่ายไฟนะคะสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบ Type C 2 ตำแหน่งค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มีพนักเท้าแขนแบบวางแก้วน้ำได้ 2 ตำแหน่ง ไฟในห้องโดยสารก็เปิดแบบสัมผัสแบบนี้ได้เลยง่ายๆค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆนะคะ การพับเบาะก็ง่ายมากๆค่ะ วิธีพับนะคะก็บีบตรงนี้ได้เลย เบาะก็จะพับเก็บลงมาแบบนี้นะคะ พับง่ายมากๆค่ะ เวลาพับแล้วก็จะมีพื้นที่ในการวางของได้อีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ อเนกประสงค์นะคะ ใช้งานง่ายมากๆ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ ในระบบ EHEV ของ Honda นะคะ ยิ่งใช้ยิ่งประหยัดค่ะ ใช้ทุกวันชาร์จทุกวัน ใช้ทุกวันประหยัดทุกวันนะคะสำหรับรถยนต์ EHEV ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเกือบ 100% นะคะคันนี้ ไม่ต้องเสียเวลาไปจอดชาร์จด้วยนะคะ เป็นไฮบริดค่ะ เป็นเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีค่ะ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนนะคะ เก็บไฟได้ดี จ่ายไฟได้ดี อายุการใช้งานยาวนานนะคะ ในรุ่น ES นะคะ ล้อแม็กก็ดีไซน์สวยทีเดียวค่ะ เป็นสีดำแบบนี้ เป็นแบบน็อต 5 รูนะคะ ขนาด 18 นิ้ว มาด้วยยางติดรถยนต์ของดันลอปค่ะ ขนาด 235/60 R18 ค่ะ เกาะถนนได้ดีนะคะ แล้วก็ Honda รับประกันคุณภาพของยางให้ไม่เกิน 2 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตรค่ะ ตอนนี้ลูกค้าของเมย์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ไปเตรียมส่งมอบรถกันก่อน เดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ